สวัสดีครับผมทดสอบ Power Amp CROWN นะครับ CROWN ของแท้นะครับ CROWN XLS602 นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ 500 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ข้างละ 2 ใบเนี่ย 12 นิ้วสบายๆนะครับ ฟังเสียงดู อีกข้างหนึ่งนะครับ โอ้ แรงดีนะครับ ฟังนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ